สวัสดีครับทุกๆคนผมชื่อโอเมก้าผมเป็น ultraman ตัวใหม่ในปีนี้ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ นี่มันร่างใหม่ของไอเซตไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนี่แหละ ultraman ตัวใหม่ครับพี่แต่แกนี่มันเหมือนกับร่างเบต้าสแมชของไอเซตเลยนี่ดูยังไงมันก็ร่างใหม่ของไอเซตชัดๆเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่อันนั้นมันไม่ใช่ร่างใหม่ของผมก็แกมีอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าแล้วต่อไปมันก็ต้องโอเมก้าแล้วไหมล่ะแหกตาดูก่อนไหมครับ Color Timer ของมันเหมือนกับของผมไหมถ้ามันเป็นตัว Z ก็ว่าไปอย่างเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นอะไรนะ นายทำอะไรของนายเนี่ยก็แค่สงสัยเฉยๆว่าไอ้นี่มันคืออะไร อู้ Eye Slugger สีแดงซะด้วยแปลกใหม่ดีแฮะปกติแล้วพวกที่มี Eye Slugger มักจะตาเหลี่ยมแต่แกกลับตากลมโตไม่เห็นจะตาเหลี่ยมเลยนี่แกไปขโมย Eye Slugger คนอื่นมาใช่ไหม
เฮ้ย Eye Slugger อีกข้างหนึ่งมันหายไปไหนเนี่ย
สาบานเลยครับผมไม่เคยขโมย Eye Slugger ของใครเลยครับผมเชื่อผมเถอะครับ
สงสัยคงทำหล่นตอนที่สู้กับเบเลียวอยู่แน่ๆ
อ่าฮะถ้างั้นก็ดีแล้วแกมีความสามารถอะไรบ้างไหนลองโชว์ให้ฉันดูหน่อยสิ <laughs> ผมพร้อมที่จะนำเสนอให้คุณพี่มาตั้งนานแล้วแหละครับไอ้อย่าบอกนะใช่แล้วนี่แหละเลกินิสอาโมครับผมเป็นไงล่ะเท่เฟี้ยวใช่ไหมล่ะหรือถ้าต้องการแบบดุดุก็จัดไปเลยทริกการอนอาโม <laughs>
รู้สึกเหมือนเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนั่นเนี่ย ขอคิดก่อนนะ อ๋อใช่ มีรุ่นพี่หนึ่งคนกับรุ่นน้องอีกสองคน จำได้ว่าเหมือนเคยเห็นใส่อะไรแบบนี้เหมือนกันแหละ